สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำ เอ่อ ตัวที่ช่องผมแบบว่าทำให้มันเป็นตัวปุ่มกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นมาให้ดูตรงข้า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 งซ้ายนะครับ หรือจะไปกดตัว ไอ ที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำ เอ่อ ปุ่มกด subscribe subscribe ก่อนนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาที่ YouTube นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เอ่อ ให้ใช้อีเมลคนอื่นนะครับ ใช้อีเมลช่องเราไม่ได้ ต่อจากนั้นครับ มาที่การติดตามครับ ต่อจากนั้นครับ เลื่อนหาช่องเรานะครับ นี่ครับ กดที่วิดีโอใดวิดีโอหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นครับ ให้เราบันทึกหน้าจอครับ ต่อจากนั้นครับ เรากดเลิกติดตามก่อนนะครับ ต่อจากนั้นกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับ แค่นี้แหละครับ ทีนี้เราก็จะได้วิดีโอแล้วนะครับ ต่อจากนั้นครับ เราเข้ามาที่ KineMaster ครับ นี่ครับ KineMaster ต่อจากนั้นนะครับ เออมาที่ตอนที่ตัดต่อวิดีโอเลยครับ กดที่มีเดียครับ กดที่คำว่าพื้นหลังครับ เอาอันไหนก็ได้นะครับ แล้วที่ถูก จากนั้นครับ กดตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ ให้เป็นตัวสีเขียวนะครับ เปลี่ยนให้สีให้มันเป็นสีเขียว ยืดยาวนิดนึงนะครับ ต่อจากนั้นครับ มาที่คำว่า layer ครับ กด media มาที่ตัวรูปภาพครับ เอาภาพที่เรา เอ่อ เอ่อ แบบว่าทำไว้เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้แหละครับ ต่อจากนั้นครับ กดคำว่าครอบครับ ครอบไว้ก่อน ช่างเถอะครับ ก็ครอบไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ที่แล้วครับ โอเค ครอบแล้วก็ได้ที่แล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ ได้ที่ของเราแล้วนะครับ อืม ทีนี้เราก็ ทำให้มันดีๆนะครับ ทีนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ต่อจากนั้นกดติดตาม แค่นี้แหละครับ ทีนี้ ต่อจากนั้นครับ มาที่ตัวตัวตัวเสียงนะครับ ปิดเสียงครับ ปิดเสียงทั้งหมดเลยนะครับ ต่อจากนั้นครับ ออกจากโปรแกรมนี้ครับ ต่อจากนั้นครับ มาที่โปรแกรมนี้เลยครับ ตัวสีฟ้าๆเนี่ยครับ แล้วก็ เอาภาพ นิ้วมือนะครับ ทีนี้นะครับก็เลือกภาพที่เราต้องการเลยนะครับ งั้นผมจะเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ กดดาวน์โหลดรูปภาพเลยครับ ต่อจากนั้นครับมาที่โปรแกรมนี้เหมือนเดิมครับ มาที่ตัวบวกครับ ต่อจากนั้นครับ เอาภาพนิ้วมือนี่ครับ ติ๊กถูกครับ ต่อจากนั้นครับ มาที่ตัวนี้ครับ ตัดพื้นหลังออกครับ ต่อจากนั้นครับ ก็มาคำว่าคีย์ครับ เอาตัวพื้นหลังของอันนี้ออกเหมือนกันครับ ทีนี้นะครับ กดตัวไฟล์ครับ กดตัวอันที่สองเลยครับ กดตามผมทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นครับ มาที่โปรแกรม Chroma Key เอ้ย Master Key เอ้ย ต่อจากนั้นครับ มาที่วิดีโอที่เราตัดต่อเลยนะครับ ต่อจากนั้นครับ กดคำว่า Layer ครับ กด Media ครับ เอาภาพนิ้วมือที่เราทำเมื่อกี้มาครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ต่อจากนั้นครับ เลื่อนนิ้วมันให้มาตรงกับที่เราต้องการนะครับ กดตัวที่คล้ายๆตัวกุญแจครับ เลื่อนมันไปตรงคำว่าติดตามครับ แล้วก็เลื่อนต่อไปครับ ต่อจากนั้นครับ เลื่อนให้มันเป็นตัวกระดิ่งนะครับ ต่อจากนั้นก็ติ๊กถูกครับ ไหนเราลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ทีนี้ก็กด Export ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับ บาย